อีกหนึ่งร้านครับ ที่ช่างเพิ่นมีฝีมือในการปะยางแบบบ่ต้องถอดล้อนะครับ แต่ว่าต้องเป็นยางเส้นนอกนะครับ ถึงจะปะแบบนี้ได้ครับ แบบบ่ต้องถอดล้อ ฮองยางล้อในขึ้นให้ล้อด้านนอกมันลอยครับ แล้วก็ใส่เหล็กงัดออกเลยครับ ปะยางแบบนี้มันก็มีผลดีหลายอย่างอยู่ครับ หนึ่ง ลดขั้นตอนการทำงาน สอง ลดเวลาในการทำงาน เฮ็ดให้ทำงานได้เร็วขึ้นเนาะครับ และที่สำคัญก็คือน็อตล้อครับ ถ้ายิงออกยิงเข้าบ่อยๆ อาจสิเฮ็ดให้น็อตล้อขาด น็อตล้อเสียหายก็ได้เนาะ ปะยางแบบนี้ก็ซ่อยยืดอายุการใช้งานของน็อตล้อล่ะครับ มาเบิ่งช่างเพิ่นกำลังงัดยางอยู่ครับ ช่างเพิ่นจะเอาออกเบิดเส้นเลย แต่ว่าบางร้านเพิ่นก็งัดออกแค่พอได้ปะซื่อๆ เนาะ แต่ว่าร้านนี้เพิ่นจัดออกเบิดเส้นไปเลย ถอดออกเหลือแต่โครงมันครับ คาล้ออยู่นี่ เอา แน่นอนขนาดฝีมือเพิ่นครับ เห็นบ่ เพิ่นฮองล้อไว้ เอายางตัดยางเก่ามาฮองไว้ครับ ให้ล้อด้านนอกมันลอยเนาะครับ ช่างเพิ่นปะยางเรียบร้อยแล้วครับ เอามางัดเข้าไว้คือเก่าครับ เดี๋ยวจะไปทำการเติมลมเนาะครับ ใส่เหล็กงัดอันเดียวครับ เหยียบไปนำ งัดไปนำครับ ถือว่าเป็นช่างที่ฝีมืออยู่ครับ คล่องแคล่ว รวดเร็ว บ่โดนครับ เพิ่นเฮ็ดงานไวขนาดร้านนี้ ที่สำคัญก็ราคาบ่แพงครับ ไปเจออยู่ร้านต่างจังหวัด เส้นเดียวกันนี่แหละครับ แผลลักษณะเดียวกัน เพิ่นฟาด 500 แต่ว่าร้านนี้เอา 400 ครับ เรียบร้อย ยิงปึ้ม เรียบร้อย